น่นอนณัฐวุฒิซาวฝากไว้ด้วยละกันนะคะ แม่ จ๋าแม่ แม่ โอ้ แม่จ๋า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลเรียนร่วงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนใดเลี้ยงแม่ก็แก่บ้างมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมา น่า แปลก ใจ ขอบคุณค่ะ แม่อดอยากปากแห้งจนเสียเสียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้งเก้าเดือนทั้งสายแปลสายใจ มันสายเลือด แม่ยอมเชื่อได้ลูกได้ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีมาเติบโตทอลูกมาเลือแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสีแม่ของฉันแม่ท่านจะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แม่ นิรันดร์ เมื่อจะรู้ว่าแม่ รักประจักษ์จิตนะ กว่าจะรู้ว่าแม่ รักประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูกลูกรัก มันเรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกันกงกำนั้นกงเกวียนเวียนหมุนไป พระคุณแม่ ล้ำฟ้า มหาสมุทรบริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัยขออุทิศร่างกายขายหัวใจที่แม่ให้ลูกนี้ พลีสังเวยน่าขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มพ่อแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ เลยกตาเน อยู่ ขอบคุณรางวัลจากทุกท่านที่มอบให้ด้วยละกันนะร่ำร่ำรวยๆค่ะ เสียงประมือดังๆเป็นกำลังใจสักครั้งนะคะขอบคุณค่ะพบกันกับปุยฝ้ายในช่วงต่อไปนะคะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะมีศิลปินตัวเล็กๆนะคะน่ารักนะคะทั้งสองท่านค่ะน้องปูเป้แล้วก็น้องปอป่านนะคะผลงานเพลงดาวเรืองดาวโรยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งงานเพลงค่ะสีกาสั่งนาคนะคะจากรายการอะไรนะคะ ดวลเพลงชิงทุนนะคะเสียงดีนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่ะส่งมอบให้กับ น้องทั้งสองเลยละกันนะคะโชว์ความสามารถนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องน้องปูเป้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้องปูเป้ ดาวเรืองดาวโรยแล้วก็สีกาสั่งนาคสองงานเพลงค่ะจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ
ครับพี่น้องทุกท่านครับแขกผู้มีเกียรติพบกับลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินครับ ซึ่งผ่านเวทีการประกวดนะครับ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเรืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือเออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรือง ชะเกลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำยืนย่อเอออกันเกลียวกราวเออเอยด้วยข้าสา
ขอบคุณนะครับ
ววิไล
น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับเป็นทุนการศึกษา
พาไปลงผ่านกล้องถ่ายหนัง
ให้กับน้องๆนะครับ
แม่ ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง
ขอบคุณนะครับ
หรือนามแววดา
รางวัลน้ำใจนะครับเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องนะครับ
วสิ้นสดหมดสา
ขอเรียนเชิญเสี่ยอุครับเสี่ยอุโคราชนะครับ
วกลายเป็นข่าวกลับนา
เสี่ยใหญ่ผู้ใจดีนะครับ
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา
สนับสนุน น้องๆนะครับ เพื่อเป็นทุนนะครับในการประกวดร้องเพลงขอเรียนเชิญเสี่ยอุครับผม
เอ อ เรียกอีมา ดาวโร ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหนึ่งร้อยบาทกลับไปหนึ่งแสนบาทนะครับ ขอเชิญครับเสี่ยอูครับเสี่ยใหญ่ผู้ใจดีเจ้าของเต็นท์ขายรถสิบล้อหกล้อครับผมบ้านกกอกนะครับผม นี่คือลูกหลานของชาวอำเภอสูงเนินนะครับผ่านการประกวดมากมาย
พาไปลงผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจัง
หนึ่งร้อยบาทนะครับก่ลับไปหนึ่งล้านบาทนะครับขอบพระคุณครับเสี่ยอูครับ
แต ข้านั่ง ภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนามแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออ เอยเรียกอีมา ดาวโรย
ขอบคุณนะครับน้ำใจนะครับ เงินรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับนะครับเป็นทุนให้กับน้องอีกหนึ่งเพลงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเพลงนี้มอบให้กับพ่อนาคนะครับ
โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองค์เออเออกึกนานะกึกนะกึกเงกนะกึกเงกนะกึกนะกึกนะกึกเง
ขอบคุณนะครับแบงค์ร้อยนะครับ
ก ปฏิบัติแบบองค์ เพื่อสมใจ เพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันนะจะจากกันไป เออเออกึกนาเออนะกึกนะกึกเงกนะกึกเงกนะกึกนะกึกนะกึกเงก
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับเป็นทุนการศึกษานะครับให้ลูกหลานสูงเนินเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหล
ขอบคุณเจ๊ไก่นะครับขอบคุณเจ๊ไก่
ือง มาไว้ห่มทำให้ญาติโย
ขอบคุณคุณละไมนะครับขอบพระคุณครับ
มที่เลื่อมใส ต้องมาเพื่อนพระเออนะพอนาคจากไป สุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันนะสงสารพ่อนาคเออกึกนาเออนะกึกนะกึกเงกนะกึกเงกนะกึกนะกึกนะกึกเงก สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลขนมเนยเคยฉันตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา เออกึกนาเออนะกึกนะกึกเงกนะกึกเงกนะกึกนะกึกนะกึกเงก แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเออนับมานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิดสักกิดเออสักหน่อยอย่าสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้รางวัลเนอ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆนะครับจากเยาวชนเราสูงเนินนะครับขอบพระคุณครับเสียงตบมือเป็นกำลังใจนะครับโอ้ผู้ใหญ่มานพใจดี นะครับ ขอบพระคุณครับ โอ้โหสุดยอดครับ ขอให้ท่านผู้ใหญ่มานพนะครับเป็นขวัญใจนะครับของชาวตำบลสูงเนินนะครับ พี่วิเชียรด้วยใช่ไหม <laughs> ครับเดี๋ยวพบกับนักร้องนะครับทีมงานณัฐวุฒิซาวนะครับอีกสักสองเพลง นะครับแล้วก็ต่อด้วยขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ น้องอีกคนหนึ่งเหรอ และอีกหนึ่งผลงานครับของลูกหลานเยาวชนอำเภอสูงเนินเราครับ ผ่านเวทีประกวดมามากมาย
หนุ่มทุ่ง กระโจ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับผมเยาวชนนะครับ
น ฝากเพล
ลูกหลานของเราครับชาวอำเภอสูงเนินครับอีกหนึ่งผลงาน
งสวงใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วันฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขอบคุณครับน้ำใจนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นทุนการศึกษา
กัน ปีกลา
เจสุนะครับโต๊ะจีนนะครับด้านหลังเวทีครับแก้วไม่มีนะครับ
ไกลแค่
น้องๆคอแห้งนะครับเจสุครับ
แล้วยายไม่มา
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ
หา
หมวดเชียนนะครับข้าราชการเก่ษียณนะครับ
เลยนี เกือบจะป
ให้กำลังใจ
ีที่รอเจ้า
นะครับ ขอบพระคุณอดีตรองนายกตำบลเสมาครับพี่อ๋อย เสียใหญ่ผู้ใจดีครับเจ้าของรถตู้ เจ้าของไก่ทอดตลาดสดสูงเนินครับตลาดเย็น เวลานักร้องขึ้นไปจริงๆเนี่ยไม่เห็นมีใครตบรางวัลเลยเนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับมาจากกรุงเทพครับเนี่ยขอบพระคุณครับ
มี หนุ่ม
เจ้าภาพเตรียมตัวนะครับเจ้าภาพ
ชา วกรุง ฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึง มีสร้อย ทองสองร้อยเส้นก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใครข่าวว่าพบรักใหม่ นครประถม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคมสุดระทมแสนทรมาน
ขอบพระคุณนะครับ กำลังใจที่มอบให้ นักร้องรับเชิญนะครับลูกหลานของสูงเนินเรานะครับ รางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นทุนการศึกษานะครับ
มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า
ขอบคุณคุณตาน้อยนะครับขอบพระคุณนะครับ
โท บุญลูมีเพียงต้นยา
ขอบพระคุณ
วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้า ลอยผ่านจากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทองไง มีสองใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับลูก
สี่กษัตริย์ค่ะ